สวัสดีครับ Dream service mdf วันนี้ผมจะมารีวิวสว่านสกัดไฟฟ้า เป็นของ BONCHI รุ่น 0810 ตัวนี้เนี่ยกล่องเครื่องมือของเขามันเป็นกล่องเหล็กครับ กล่องเหล็ก ความหนาของกล่องไม่หนานะ กล่องมันบางครับ กล่องบาง แต่ก็มีตัวหิ้ว หิ้วง่ายอยู่ครับเพื่อนๆ แต่ว่าความแข็งแรงของตัวกล่องเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะ เปิดเข้ามาด้านในชุดที่เขาให้มา อันดับแรกเลย ดอกปลายแหลมกับดอกปลายแบนครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดคู่มือของเราเนี่ยจะเป็น BPTDS 0810 ครับ แล้วก็มี ตัวเครื่องมือประแจขัน เอาไว้ขันตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่ใส่จระบีครับ สายไฟ สายเส้นใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย ความยาวประมาณเกือบ2 เมตรครับ ความยาวของสายไฟ รายละเอียดของตัวเครื่องBONCHI ใช้ไฟ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ 950 วัตต์ อัตราการกระแทก 2,900 bpm เป็นรุ่น BPTDH 0810 รูปลักษณ์ของมัน มีด้ามจับมาให้ด้ามจับเนี่ยสามารถปรับได้ 360 องศาเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวกันกระแทก หัวจับเนี่ย ใส่ง่ายครับ เพียงแค่เราเลื่อนตัวนี้ลงมา แล้วก็สามารถใส่ดอกได้เลยครับ ถอดเข้าถอดออกง่าย เดี๋ยวผมจะพา ไปดูการใช้ตัวนี้ ประแจตัวนี้ขันออก อันนี้เนี่ย ไอตัวสีดำๆเนี่ยมันเป็นที่เปิด สำหรับ service ใส่จระบี จระบีเนี่ยมันจะมีจระบีเฉพาะเราอย่าไปเอาจระบี ตัวเหนียวๆมาใส่นะ เดี๋ยวมันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยได้รับความเสียหายได้ จระบีของเขาเป็นสีเหลืองแบบนี้ ซึ่งจะเป็นจระบีเฉพาะ อันนี้เป็นที่ service 1จุดนะ ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลย เวลาใช้งาน ต้องควรตรวจเช็คให้สม่ำเสมอนะ ตรวจเช็คบ่อยๆยิ่งดีครับ แล้วก็ขันล็อกไว้พอตึงๆก็พอไม่ต้องขันแรงครับ เดี๋ยวพาไปดูรีวิวการใช้งานของตัวเครื่องว่ามันเป็นยังไง คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว ซื้อมาได้เกือบเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว เพิ่งจะมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะหลังจากที่ทดลองการใช้งานไปหลายรอบ ปลายแหลมกับปลายแบน ถ้าหากใครอยากได้ปลายที่มันแบนกว่านี้เนี่ยสำหรับงานที่เอาไปกระแทก พวกกระเบื้อง หรือว่ากระแทกพวก ตัวสายลวดทองแดงของมอเตอร์นะ เราก็ไปซื้อเพิ่มอีกต่างหากนะ ซึ่งมันจะแบนใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้เยอะเลยเนี่ยประมาณมือผมเนี่ย ดึงหัวปอกเนี่ย ดึงลงแบบนี้เนี่ย ชักลงแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวดอกเข้าไป แล้วก็กดปล่อยครับ แค่นี้มันก็อยู่แล้ว ประกอบเข้าประกอบออกเนี่ยง่ายนะฮะ ตัวนี้ก็ดึงลงใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ล็อกไว้ มันสามารถใส่ได้หลายทิศทางนะครับ ใส่แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะให้มันอยู่มุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ ขนาดดอกเนี่ย 17 มิลครับ เอามาเราได้ก้อนหินมาแล้ว อันนี้เป็นก้อนหินใหญ่เลยนะ ครับ ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย ส่วนนี้เป็นพวกเศษปูนครับ เดี๋ยวผมจะลองสกัดให้ดู ที่สำคัญเลย เวลาปฏิบัติงานเราต้องใส่ถุงมือ ถุงมือ สองข้าง รองเท้าต้องเป็นผ้าใบ แล้วก็หรือรองเท้า safety ครับ ที่สำคัญต้องแว่นตาเนี่ยห้ามขาด เวลาเราเจาะกระแทกเข้าไปเนี่ย มันมีโอกาส ที่จะทำให้ ตัวแรงกระแทกของมันเนี่ย เศษมันมีโอกาสที่จะกระเด็นใส่ใบหน้าเราได้ต้องใส่แว่นตา safety ไว้ครับ
ถ้ามีหรอกประเทศไทย หลาย
เห็นไหมครับเป็นยังไงบ้าง ตัวใหญ่ แรงกระแทกถือว่าใช้ได้เลยครับอันนี้เป็นหินก้อนใหญ่นะที่เราสกัดกระแทกออกไปการกระแทกหินพวกนี้เนี่ยมันต้องใช้ปลายแหลมครับถ้าปลายพวกนี้เนี่ย เขาเอาไว้มันเป็นงานปรับแต่งเนาะ เวลาเซาะร่องเซาะอะไรเนี่ยก็จะใช้ ปลายแบนแบบนี้ส่วนตัวทำลายเราต้องใช้ปลายแหลมแบบนั้นมันจึงจะกระแทกเข้าครับ ออกมาประมาณนี้เลยครับ ตัวใหญ่แรงดีครับ โอ้โหสุดยอดส่วนไอ้พวกเล็กๆเนี่ยกดเบาๆมันยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะ มันก็ทะลุเข้าได้สบายแล้วอันนี้เป็นปูนแผ่นครับ ปูนแผ่นที่มันเป็นแผ่นเศษทิ้งออกมาแล้วเดี๋ยวยิงให้ดูครับ ยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะเนี่ยผมปล่อยมือไว้เฉยๆเลยนะ นะครับ แรงยังไม่ได้ออกเลยเผื่อมีคนยังไม่เชื่อนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดสวิตช์เฉยๆนะสังเกตดูครับ ผมไม่ได้ดันลงไปแบบนี้นะ กดลงแบบนี้ เห็นไหม ถ้าปูนที่ไม่หนามากเนี่ย เราไม่เมื่อยแรงเราดันหรือเรากดเลยครับแต่ถ้าหากเป็นปูนที่มันหนาๆหน่อย เช่นไอ้พวก ปูนหนาๆแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะปูนหนาๆหรือก้อนหินใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ก็ต้องมีออกแรงช่วยกดมันนิดนึงเดี๋ยวมาดูการทดสอบการยิงเหล็กหล่อครับอันนี้เป็นเหล็กหล่อปั๊มน้ำ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยิงทะลุเข้าไหมกระแทกเข้าไหม
เป็นอันนั้นแท่งนักม่วงที่เฮ็ดด้วยกันไปจังซี่ โอ้ อันลูกสาวนะคือเรา
เหล็กหล่อก็เข้าเหมือนกันครับ แต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงแล้วก็ใช้แรงช่วยมันนิดนึงครับ แต่ก็ทะลุเหมือนกันนะ ความหนาของมันเนี่ยประมาณ5 มิลได้ครับความหนาของตัวเหล็กหล่อเนี่ยประมาณ5 มิลได้ ยิงทะลุเข้าไปได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวลองยิงฝั่งนี้นะ เป็นไงครับ ทะลุนะเพื่อนๆความหนาประมาณ5 มิลเดี๋ยวเราได้ขอนไม้มาแล้วเดี๋ยวผมจะเจาะให้ดูกันครับ ตัวหัวเจาะเปลี่ยนง่ายๆเพียงแค่เรากดปลอกนี่ลงแล้วก็ดึงออกได้เลยครับเวลาสวมใส่กดปลอกใส่เครื่องมือเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปล่อยหัวตัวล็อกครับมันก็จะล็อกให้เราเลยทีเนี้ยไม่มีหลุดครับ เดี๋ยวเราจะเจาะบริเวณนี้นะ เป็นไงครับง่ายไหม โดยเฉพาะพวกทำฟืนเนี่ย ทำฟืนอยากได้ฟืนก็ไปหาไม้มาเอามาผ่าแบบนี้ครับ ไม้ที่มันใหญ่ๆเป็นขอนแบบนี้นะที่ตัดเป็นท่อนๆมาแบบนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะออกมาเป็นแท่งเป็นแท่งแบบนี้หลังจากนั้นเราค่อยใช้มีดเนี่ยฟันซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเอาครับ สรุปสุดท้ายนี้ เผื่อมีคนสงสัยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับงานแบบไหนบ้างสำหรับความคิดผมแล้วของคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่ามันเหมาะกับงานขนาดเล็กไปจนถึงงานเกือบหนักครับ นะเกือบหนัก หรือว่าเรียกได้ว่าเอา หนักระดับที่หนึ่งก็ได้นะ ถ้าหากใครอยากเอาไปงานพวกคอนกรีตงานพวกหนักๆแบบ ลุยงานยิงปูนใหญ่ๆนะมันก็ต้องเอาพวกเครื่องที่มันใหญ่กว่านี้ไปแต่ไอตัวนี้เนี่ย งานบ้าน งานทำบ้านงานช่างก่อสร้างต่างๆเนี่ยที่เป็นงานบ้านเนี่ย ถือว่าเอาอยู่ งานเจาะกำแพงต่างๆงานเจาะพื้น นะเจาะพื้นพวกพื้นที่มันหนาไม่มากนะ หนาไม่เกินสัก เอาเป็นว่าสัก15 เซนนะ ตัวนี้เหมาะมากครับตัวนี้เหมาะมาก นะในราคาเท่านี้แล้วผมก็ถือว่าคุ้มนะ ใช้มาเดี๋ยวต้องดูระยะยาวว่าการใช้ระยะยาวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าผ่านไป กี่เดือนผ่านไปกี่ปีแล้วมันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่เชื่อเนาะว่าเฮ้ย มันใช้งานมาเพิ่งจะอาทิตย์เดียวเอง ก็อยากดูระยะยาวๆเป็นเดือนเป็นปี ก็เดี๋ยวติดตามกันนะเผื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับราคานี้แล้วเนี่ย ราคาที่ผมได้มานะ 1,400 กว่าบาทรวมค่าจัดส่งพอดีวันนั้นผมได้โปรส่วนลดด้วยครับโปรส่วนลดมันก็เลยถูกนิดนึงนะ ผมได้โปรส่วนลดค่าจัดส่งนะครับเพื่อนๆก็100 กว่าบาทนี่แหละ มันก็ได้เป็น 1,400 นิดๆนี่นะเจ๊ะ ให้ดูอีกทีนึงเป็นของ BONCHI ครับไฟ220โวลต์ 50Hz 950 วัตต์ 2,900 นะอัตราการกระแทกนะ BPM เนี่ย ก็คืออัตราการกระแทกครับ 2,900 BPM รุ่น BPTDH0810 ครับรุ่นนี้เพื่อเป็น ทางเลือกให้กับเพื่อนๆในงบประหยัดราคาพันกว่าบาทก็ว่ากันไปครับ ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวเผื่อใครอยากได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปครับสามารถสั่งซื้อเข้าไปได้เลย
เมื่อเทียบราคากับความคุ้มค่าตามที่ผมสัมผัสได้ก็ถือว่าคุ้มค่าในราคา 1,000 กว่าบาทเองครับนิดหน่อยเอง ถือว่าคุ้มค่าใช้งานได้ดีเลยเดี๋ยวก็ต้องดูระยะยาวครับมาอัปเดตให้เรื่อยๆ EP นี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เป็นแนวทางการตัดสินใจในการสั่งซื้อครับสวัสดีครับ